ผมเป็นคนชอบแนวจีนกำลังภายในวิทยายุทธอะไรพวกนี้นะครับผมเติบโตมากับการอ่านมังกรหยก ฟงหวิน มังกรคู่สู้สิบทิศ นวนิยายจีนจากปลายปากกาโกเล้ง กิมยง หวงอี้อะไรพวกนี้ สมัยยังเรียนอยู่เนี่ยผมอ่านเยอะมากนะครับ แต่ว่ามีอยู่หนึ่งเรื่องที่มันมีหลายชื่อหลายเวอร์ชันมากในไทย หนึ่งในนั้นก็คือสี่มือปราบพญายมหรือ The Four ผลงานของอุนสุยอัน เรื่องนี้ในบ้านเราเนี่ยมีมาครบนะทั้งหนังหนังสือการ์ตูนนิยายนะผมไม่ได้ตามตั้งแต่ต้นจนจบนะแต่ก็เข้าใจเรื่องราวของมันอยู่บ้าง ตอนแรกผมไม่รู้เลยนะว่าเกม Sword of Justice เกมนี้เนี่ยอ้างอิงมาจากนิยายเรื่องนี้ จนมาตั้งใจอ่านเนื้อเรื่องของเกมดูดีๆ มาครบเลยครับเหล่าสี่มือปราบจากนิยาย แต่นี่ไม่ใช่เกมที่จะเอาสี่มือปราบมาเป็นตัวเอกนะครับ มันเหมือนภาค spin-off เป็นเรื่องราวแยก ตัวละครหลักที่เราสร้างขึ้นมาเล่นเองในเกมนี้จะเป็นศิษย์น้องของเหล่าสี่มือปราบพวกนี้ และมีเรื่องราวการผจญภัยของตัวเอง และถึงแม้ว่าเราจะดูเจ็บปวดกับเกมจีนที่ลงมือถือมาแล้วหลายเกมนะว่ามันไม่ค่อยมีจุดเด่นที่แตกต่างอะไรมากนัก เอาชื่อต้นฉบับมาทำซะเสียหมดเลย แต่กับเกมนี้ผมได้ลองไปแล้วก็พบว่ามันมีคุณภาพโดยรวมที่สูงกว่าเกมอื่นมากๆ มากจนผมคิดไม่ถึงเลยทีเดียว เพราะอะไรคุณถึงจะลองเล่นดูบ้าง เชิญพบกับวิดีโอที่เราจะมาแนะนำเกมนี้กันครับกับ Sword of Justice Sword of Justice นะครับเล่าเรื่องราวถึงชีวิตตัวเอกหลักนะครับหรือก็คือตัวละครที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละ ที่เป็นศิษย์สำนักหนึ่งบนเขาซานชิง ร่วมกับโจรเสินโหที่เป็นสำนักสังกัดของสี่มือปราบ เราเป็นศิษย์คนเล็กที่โดนอาจารย์ห้ามฝึกวรยุทธ์มาตั้งแต่เด็กนะครับด้วยเหตุผลสุดคลาสสิกประจำวรรณกรรมจีนเลย ก็คือเจ้าน่ะเส้นลมปราณเสียหายฝึกยุทธไม่ได้หรอก แต่นั่งหงอยได้ไม่ถึงนาทีนะครับอาจารย์ก็เฉลยว่าช่วยวางรากฐานพลังมาให้แล้วตั้งหลายปี ถึงคราวฝึกยุทธได้แล้ว แต่ไปทำภารกิจหนึ่งก่อนนะ เราก็เลยได้ลงเขานะแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนจอมยุทธทั่วไป อยู่มาวันหนึ่งนะครับในพิธีเคารพบูชาบรรพบุรุษของสำนักเขาซานชิงนะครับอาจารย์ใหญ่ร่วมสำนักของเราอีกคนเกิดไม่พอใจอาจารย์ของเราขึ้นมา แต่เพราะกฎสำนักนะครับถ้าเกิดว่าต่อยตีกันเองเนี่ยมันจะดูไม่ดี ก็เลยส่งศิษย์เนี่ยมาสู้กันแทน เย่วันโจนะครับที่เป็นศิษย์พี่ของเราสู้ไม่ได้โดนทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับเราก็เข้าไปสู้ต่อ แต่หลังจากเอาชนะได้อีกฝั่งดันใช้ไม้แข็งนะครับกะเอาเราให้ตายเลยศิษย์พี่เราก็เข้ามาช่วยนะครับรับดาบไปแทนเอื้อแต่คราวนี้อาการแปลกๆของเราก็กำเริบนะครับระเบิดพลังทำร้ายศิษย์อีกคนจนบาดเจ็บหนักไป คราวนี้เป็นเรื่องเลยครับ แถมเรื่องก็มาเฉลยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเส้นลมปราณของเรามันไม่ได้เสียหายนะครับแต่ว่าในตัวเรามันมีพิษชนิดหนึ่งที่ถูกฝังมาตั้งแต่ยังเด็กตอนถูกเก็บมาเลี้ยง และคราวนี้มันปะทุออกมา เราก็เลยเป็นได้แค่ทาสที่อาจจะถูกสั่งการจากตอนไหนก็ได้ หรือถ้าเกิดปล่อยพิษเอาไว้เฉยๆนะครับเราก็จะตายในหนึ่งปี ตัวเอกเราก็ทำใจไม่ได้ครับ จึงขอลงจากเขาไปฟันฝ่ายุทธภพ พร้อมๆกับตามหาความจริงว่าใครคือผู้ฝังพิษไว้ในตัวเขา และตอนเด็กที่เราโดนสังหารหมู่ในหมู่บ้านเนี่ยใครคือตัวบงการ หลายคนฟังพล็อตก็จะแบบอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูเชยจังเลย ซึ่งผมก็จะบอกว่ามันคือเรื่องปกติของนวนิยายจีนโบราณเลยนะครับ กลิ่นอายแบบนี้แหละครับที่ครองใจเหล่านักอ่านในสมัยก่อน หรือจนถึงปัจจุบันก็ยังมีคนชอบแนวนี้ ผมนี่แหละคนหนึ่งที่ยังชอบอยู่ มาคุยกันในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันก็คงจะเชยจริงๆนั่นแหละครับ แต่ส่วนตัวผมก็ยังชอบอยู่ดีนะ โดยเฉพาะการที่เราได้เห็นเหล่าสี่มือปราบมาอยู่ในเกม แบบเห็นตัวจับต้องได้ พูดคุยได้ อันนี้สานฝันเลยสี่มือปราบพญายมเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมชอบมากนะครับ แม้ว่าในเกมนี้เขาจะดูเป็นตัวละครรองมากกว่า เพราะบทเด่นมันก็คือเราอะแต่ในฐานะคนที่อ่านนิยายมา โอ้ เจอแค่นี้ก็ happy แล้วครับผม ตัดสลับมาที่เรื่องของตัวเกมกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมนี้มันคือ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เป็นเกมออนไลน์ที่เราสามารถพบเจอกับผู้เล่นอื่นตลอดเวลา เป็นทั้งการต่อสู้ในพื้นที่เฉพาะแบบ dungeon เดี่ยว หมู่ กับการต่อสู้ในพื้นที่เปิดกว้างเหมือนกันกับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไป แต่กว่าจะมีพื้นที่ให้เราออกไปวิ่งเล่น ตบมอนขุดสมบัติตาม map เนี่ยก็ต้องไปถึงเลเวลสูงๆแล้วนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่มีซะแล้วระบบนี้ทั้งที่มันควรจะมีเพราะเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เอาเป็นว่าใครที่ยังเลเวลน้อยอยู่ไม่ต้องตกใจนะครับ มันมีแน่นอนแต่อยู่ในช่วงเลเวลสูงๆหน่อยนึง ในด้านระบบการต่อสู้นะครับ ใครเคยผ่านเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ยุคเก่ามาเนี่ยจะเข้าใจได้ง่ายมากๆ ช่วงแรกมันคือการสแปมปุ่ม skill แบบกดๆไปครับ ยังไงก็ผ่าน แต่ในระดับสูงเนี่ยเราจะต้องมาเริ่มนั่งดูแล้วว่า skill ของเราทำอะไรได้บ้าง มันเป็นการ buff เพื่อนไหม debuff ศัตรูหรือเปล่า ไม่ใช่แนวกดรัวๆแล้วก็ผ่านนะครับ แต่กว่าจะเล่นไปถึงระดับนั้นได้ คุณก็ต้องเล่นไปไกลมากแล้ว ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะว่าเกมมันจะยากเกินไป ช่วงแรกคืออะไรก็ได้ครับ เล่นไปเหอะตามใจชอบ ถ้าคุณติดใจค่อยมานั่งศึกษามันทีหลังก็ยังไม่สาย เพราะว่า skill เกมนี้มันเยอะมาก ทั้ง skill สำนักเรา วิชาตัวเบาสำนักอื่น บาง skill เนี่ยมีร่วมกันได้นะครับ หรือจะเรียนข้ามสำนักไปเลยก็ได้เหมือนกัน ขอแค่เงื่อนไขถึง แต่มันก็ไม่ได้ข้ามสำนักถึงขั้นที่ว่าเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะครับ มันแค่มี skill จากสำนักอื่นที่มีประโยชน์มาเสริมใน skill ของเราเท่านั้นเอง แต่ที่ทำให้ผมประทับใจจริงๆนะครับ นอกจากความเป็นจีนกำลังภายในกึ่งแฟนตาซีของเกมนี้คือคอนเทนต์มันเยอะมากนะครับ มันเยอะในแบบที่ผมนึกไม่ถึงเลยอะในหนึ่งวันเนี่ยผู้เล่นจะมีอะไรให้ทำมากมายเลยครับ จะทำทั้งหมดเลยก็ได้ถ้าเวลาคุณมากพอ หรือจะทำเฉพาะที่อยากทำอยากเล่นก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยากไปแข่งกับใครมันก็ได้เหมือนกัน อย่างแรกนะครับระบบ dungeon เอาแค่ตอนนี้เกมก็มี dungeon หลายแบบให้เล่นแล้ว และ gameplay การต่อสู้มันหลากหลายมากๆเลยในโหมดนี้ โหมดเรื่องราวลมฝนยุทธภพนะครับคือโหมดที่ผมชอบมาก dungeon แต่ละที่เนี่ยแม้มันจะเป็นการสู้เพื่อปราบบอสแล้วก็รับของ แต่ระหว่างทางการเล่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างด่านแรกสำนักภาพชิวหลาน มีช่วงหนึ่งที่เราจะได้เข้าไปในกำแพงเป็นเหมือนรูปวาดเลยครับ แล้วเปลี่ยน gameplay ให้เป็นมุมมองแบบ ทู ดี Side Scrolling โอ้ อันนี้ create มาก ต่อมาแม่น้ำชิงหมิง คราวนี้ basic แต่เท่เลยนะครับ ไล่ล่าเรือของตัวร้าย ต่อสู้กันบนเรือนะครับระเบิดตูมตามเลย แล้วพอเป็นด่านต่อไปเสียงบินเหนือทะเลสาบกระจก คราวนี้ gameplay เปลี่ยนเป็นเกมยานยิงแบบกาลาก้าเฉยเลยครับ มียิงบอสแบบยานยิงด้วย นี่ยังเหลืออีกหลาย dungeon ที่ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ผมคิดว่าเขาคงมีอะไรเด็ดๆซุกไว้อีกเพียบเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเบื่อ dungeon เบื่อการต่อสู้ เกมมันก็ยังมีคอนเทนต์อื่นมาหิ้วคอคุณเอาไว้นะครับ อย่าเพิ่งออกเกมใจเย็นก่อนไอ้หนุ่ม คอนเทนต์หมวดกิจกรรมยามว่างนะครับที่ไม่ต้องว่างก็ทำได้ อันนี้เราจะได้เลือกสายอาชีพให้ชีวิตประจำวันที่อยากจะเป็นของเราเนี่ยอย่างอิสระเลย จะเป็นคนเก็บสมุนไพรช่างตีเหล็กตกปลาขุดแร่ทำอาหารได้หมดเลยครับ ที่สำคัญคือยิ่ง up level ไปสูงๆเนี่ยงานที่เราทำได้ก็ยิ่งไต่ระดับขึ้นไปอีก อัปเกรดไปเป็นคนเลี้ยงสัตว์ ไปแสดงดนตรีไปเต้นรำแล้วมันต้องไปทำจริงๆครับ อย่างเต้นรำนี่กลายเป็นเกม rhythm กดตามจังหวะดนตรีไปเลย หรือแสดงดนตรีเราก็ต้องไปนั่งแสดงข้างถนนจริงๆ คือคอนเทนต์เกมนี้มันเยอะแบบสุดๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาคุณซัดไปเลยทั้งวันมันก็ได้อะแต่ถ้าไม่มีก็เล่นเท่าที่ไหวครับ ตัวละครคุณก็ยังเติบโตได้เสมอ และอีกระบบหนึ่งอันนี้บอกเลยว่าโดนใจหลายคนและผู้เล่นชาวไทยแน่นอนครับ มันคือระบบคฤหาสน์แห่งเกาะมรกต อธิบายสั้นๆ มันคือระบบสร้างบ้าน ปลูกผักทำฟาร์ม โอ้ อันนี้น่าจะเป็นระบบที่หลายคนชอบ ผมก็ชอบครับ มันจะปลดระบบนี้ได้ตอนเลเวล สี่สิบสาม นะครับ และเกมนี้ของพื้นฐานแต่งบ้านหาได้จากการเล่นเท่านั้น ไม่ต้องเติมสักบาท ที่สำคัญคือหากอยากแต่งบ้านให้มันสวยๆไปเลยโดยใช้แม่พิมพ์สำเร็จรูป เราก็สามารถหาได้จากการใช้หยกผูก ซึ่งเป็นแต้มที่ได้จากการเล่นอยู่แล้วนะครับ ใครชอบแต่งบ้านคุณก็จะตะบี้ตะบันเล่นมันเข้าไป ปลดล็อกของแต่งบ้านมาแต่งบ้านสวยๆนะครับ แล้วก็หาเงินเพิ่มด้วยการปลูกผักทำฟาร์ม เลี้ยงสัตว์ ผลผลิตที่เก็บออกมาก็เอาไปขายพ่อค้าแม่ค้าในเกม มีบอกด้วยนะว่าวันนี้พืชผักแบบไหนราคาขึ้นสูง ไปปลูกมาซะราคาจะได้ดี มีเงินเยอะนั่นเอง คือยิ่งเล่นก็จะยิ่งพบเจอว่ามันไม่ใช่แค่เกมมือถือโคลนนิ่งทั่วไปครับ จริงอยู่ว่าหลายอย่างมันก็ติดโมเดลของเกมมือถือ เพราะมันต้องลงให้มือถือด้วยนะ แต่ปริมาณคอนเทนต์สิ่งที่ทำได้ความมีเอกลักษณ์ของมันไม่น้อยหน้าเกมอื่นเลย หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเทียบกับบางเกมในยุคนี้นะครับ หลังจากที่ผมวางมือจากเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไปหลายปีนะครับ ก็มีเกมนี้นี่แหละที่ผมรู้สึกติดหนึบมาก เก็บเลเวลทำของแต่งบ้านเต้นรำเต้นดนตรี ลืมวันลืมคืนไปหมดนะครับ ถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเพราะผมชอบธีมจีนแล้วก็สี่มือปราบพญายมอยู่แล้ว แต่ถ้าตัวเกมมันดีไซน์ระบบมาไม่ดีพอมันก็จะทำให้คนติดยากมาก อันนี้ชมเลยครับว่ามันทำได้ดีจริงๆ ไม่งั้นผมคงไม่ติดขนาดนี้หรอก และสุดท้ายก่อนจบขอวกกลับมาที่เนื้อเรื่องนิดนึงนะครับ การแปลภาษาไทยของเกมนี้มันไม่สมบูรณ์ก็จริง แต่มันก็แปลแบบได้อารมณ์อ่านนิยายกำลังภายในมากๆเลย มันมีสรรพนามแปลกๆหลุดมาบ้าง มีแปลผิดบ้าง หรือดูผิดบริบทไปบ้าง แต่ภาพรวมในฐานะคนอ่านนิยายจีนที่สามารถเรียบเรียงคำประมวลผลอัตโนมัติได้เองแบบผมเนี่ย นี่คือเกมที่เนื้อเรื่องโคตรสนุกเลยครับ ทั้งหลักและรอง quest รองบาง quest เนี่ยยาวมาก แต่เล่นจบแล้วแบบ oh my god มันน่าจดจำมากเลยอะถ้าเล่ามันจะยาวมากนะ แต่เอาเป็นว่ามันคือ quest ที่มีชื่อว่าชั่วชีวิตนี้ขอมีเพียงสองเรา quest นี้นะครับ ใครเล่นอยู่ลองไปทำดู มันเล่าเรื่องได้ดีในแบบฉบับของนิยายจีนยุคเก่านะ คนเล่นยุคนี้เนี่ยอาจจะเฉยๆ แต่ผมเล่นจบแล้วแบบ มัน impact อะแบบนั่งเหม่อเลยนะ มันวางโครงเรื่องไล่ระดับความน่าติดตามได้ดีตั้งแต่ต้นจนจบเลย และสำหรับคนเสพเนื้อเรื่องอย่างผมนะ เกมนี้มันมีระบบ Choice Matter ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งแบบเอออีกแล้วเหรอ เกมอื่นมันก็มีนะพี่ เลือกไปก็ไม่เห็นจะต่างอะไรเลยอะแต่เกมนี้มันมีครับ มันอาจจะไม่ถึงขั้นทำให้ตอนจบเปลี่ยนไป แต่ระหว่างทางเนี่ยรสชาติการผจญภัยของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเลย และบาง quest มันทำให้เกิดตอนจบหรือจุดเริ่มต้น quest ต่อไปที่ต่างกันด้วย อย่างเช่นมี quest หนึ่งช่วงต้นเกมนะครับหญิงสาวในตรอกน้ำหวานจะโดนผู้มีอิทธิพลพาตัวไป เราเลือกได้นะว่าจะปล่อยให้มันพาตัวไปหรือเข้าไปยืนกรานว่าเฮ้ยหยุดเอ็งห้ามพาผู้หญิงคนนี้ไปนะ การมีอยู่ของหญิงสาวคนนี้มันส่งผลกับการเดินเรื่องจากนั้นไปยาวๆครับยาวจนผมคิดไม่ถึงเลยอะและที่สำคัญคือเราย้อนไปเล่นซ้ำได้นะครับเลือกตอบแบบใหม่ทำให้เกิดสถานการณ์แบบใหม่ได้ เกมมันมีบอกหมดเลยนะว่าณจุดๆนี้เนี่ยคนอื่นๆในเซิร์ฟเวอร์เขาเลือกเส้นทางไหนกัน ตอบอะไรเราจะรีไปเล่นใหม่เก็บครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก route ก็ทำได้ คือแบบระบบนี้สุดยอดเลยครับ ที่สำคัญคือตอนที่เราย้อนไปดูเนี่ยเราสามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้เพื่อคุยคนอื่นได้ว่าเฮ้ยนายเลือกแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงอะตอนจบมันดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่านายเลือกแล้วแบบเออมันตัดสินใจถูกไหมที่เลือกแบบเนี้ยเออมันมันล้ำดีนะครับระบบนี้ร่ายยาวพอๆกับวิดีโอรีวิวขนาดนี้ผมว่าเราน่าจะไม่ต้องตั้งคำถามกันแล้วนะว่าทำไมคุณถึงไม่ควรพลาด Sword of Justice เกมนี้ นี่เป็นอีกเกมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเกมบางเกมมันตัดสินจากหน้าปกอย่างเดียวไม่ได้ ลองเล่นดูก่อนครับ อาจจะรู้ว่ามันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ อย่างอันนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์มากจริงๆ มันโดนใจผมมากเลยอะใครสนใจก็ไปลองกันได้นะครับกับ Sword of Justice นะครับเปิดให้เล่นแล้ววันนี้ทั้งบน iOS Android และ พี ซี Client และคุณอาจจะหลงอยู่ในยุทธภพได้เป็นวันๆแบบที่ผมเป็นนี่แหละครับ